กำเนิดดาวดวงใหม่ นินนา-น้ำมนต์ เด็กไทยสุดเก่งคว้าตำแหน่ง Mini Proud Thailand 2025 เตรียมเป็นตัวแทนเด็กไทยสู่เวทีระดับอินเตอร์ จบไปแล้วอย่างสวยงามสำหรับการประกวดเด็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อเฟ้นหาเด็กเก่งมากความสามารถสำหรับเวที Mini Proud Thailand 2025 เวทีประกวดเพื่อค้นหาสุดยอดเด็กและเยาวชนระดับประเทศไทย ในรูปแบบตัวแทน 77 จังหวัดพร้อมจัดแข่งขันรอบสำคัญมากมายโดยรอบ final ได้จัดขึ้นเมื่อค่ำคืนวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ณ แจ้งวัฒนะหอชั้น 5 เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ การประกวดครั้งนี้เพื่อชิงความงามโดดเด่นให้คู่ควรกับมงกุฎพราว ที่เป็นเครื่องการันตีว่าผู้ที่ได้ครอบครองนั้นแสดงถึงความภาคภูมิใจในทุกมิติทั้งในตนเอง รากเหง้า วัฒนธรรม และการแสดงออกอย่างชัดเจนด้วยความสามารถที่มาจากภายในและภายนอก เพราะผู้ชนะในค่ำคืนนี้จะได้เป็นตัวแทนเยาวชนประเทศไทยเข้าร่วมประกวด Mini Proud International 2025 ที่ในปีนี้ประเทศลาวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ซึ่งผลการประกวดในค่ำคืนที่ผ่านมาได้ผู้ชนะทั้งสองรุ่นได้แก่ Mini Proud Thailand 2025 Junior นินนานิระนารา และ Mini Proud Thailand 2025 Teenager น้ำมนต์ทิติภาค่ะ
งานจัดงาน Mini Proud Thailand 2025 เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจมากๆที่ การตอบรับดีมากกว่าปีที่แล้วดีมากๆเลยครับผู้ปกครองให้ความสนใจมาก
อืม
จากปีที่แล้วเรา50กว่าจังหวัดตอนนี้มีประมาณปีนี้มีประมาณ90กว่าจังหวัดเกือบ100จังหวัดครับจากทั่วประเทศเพราะว่ามี2รุ่นนะครับรุ่นเล็กกับรุ่นโตครับผมจาก144ได้ประมาณ90จังหวัดครับผม
จ้ะ
อย่างวันนี้ตัดสินใจยากไหมคะทั้งสองรุ่น
ภูมิใจ
ค่อนข้างยากครับยากมากๆเพราะว่านอกจากจะดู performance บนเวทีแล้วอะเด็กๆจะต้องเข้าห้องสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ มีสัมภาษณ์ห้
เข้าห้องสัมภาษณ์ด้วยแล้วก็สัมภาษณ์ผู้ปกครองด้วยครับ
องดำสัมภาษณ์ผู้ปกครองด้วย
ว่าพร้อมไหมพร้อมแค่ไหนเด็กๆสามารถทำงานร่วมกับเราได้ไหมอะไรประมาณนี้
ใช่
อืมจริงๆ
เรียกได้ว่าเราใช้เขาเรียกว่าเหมือน
อืม
การประกวดเหมือนแบบคนโตเลย
ใช่พี่
เหมือนคนโตทุกอย่างเป็นเวทีเดียวเวทีแรกและเวที
ใช่
ที่ใหญ่ที่สุดของเวทีเด็กที่ทำทุกอย่างเหมือนของคนโต
ของเด็ก
เออ
ครับผม
ซึ่งการหา Mini Proud Thailand ภารกิจหลักของเราคือจะต้องส่งน้องๆไปทำอะไรบ้าง
เรามีเวที Mini Proud International ครับ
อืม
ปีหน้าเราจะประกวดที่ลาวเราจะประกวดที่ประเทศลาว
ใช่
น้องๆก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมประกวดที่ลาวครับผม
อืม
ใช่ครับ
แล้วอย่างการไปประกวดที่ลาวอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้ภาษาอะไรยังไงหรือว่ามัน ก็คืออะไรก็ได้
ปกติเป็นตัวของน้องเป็นตัวของตัวเองได้เลยครับว่าเด็กๆเป็นแบบไหนก็ไปประกวดรูปแบบนั้นเราอาจจะมีการฝึกซ้อม นิดหน่อยปรับให้ว่าเป็นตัวแทนเราจะต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็เราจะจัด international ใช่ไหมคะที่ประเทศลาวครับ เด็กๆก็จะมีหลากหลายชาติมากไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มีอินโด มีฟิลิปปินส์นานาชาตินับหลายประเทศเลยครับ ก็มาเข้าร่วมการประกวดแข่งขัน เรียกว่าได้เป็นอินเตอร์เลยครับ แล้วก็ประเทศลาวเป็นเจ้าภาพนะครับ
เด็กๆมา รุ่นแรกก่อน
รุ่นแรก
น้องอะไรลูก นี่
ใช่ไหม
แนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัว
แนะนำตัวเลยลูก
หนูชื่อนินนาค่ะ
ชื่อจริง
นิระนาราเดลมาช
ดัง
พูดดังๆลูก
หนูชื่อนินนา นามสกุลหนูนิระนาราเดลมาชค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างกับการประกวด Mini Proud
หนูภูมิใจในตัวเองมาก แล้ว
เก่งมากลูก
มันเป็นยังไงลูก
เก่งมากอธิบายยังไงความรู้สึก
เหนื่อยไหมลูก
มันเหนื่อยแต่หนูภูมิใจมาก
หนูที่เก่งมากหนูที่สุด นี่แหละคือความภาคภูมิใจ
หนักมากเลยอะ
อะไรทำให้หนูเลือกที่จะมาประกวด Mini Proud Thailand
หนูอยากได้ประสบการณ์ หนูไม่ได้ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ แต่ว่า หนูภูมิใจมากเลยอะ
น้ำตา
เก่งมาก
ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้นะลูก
เอออยากจะขอบคุณใครบ้างลูก
ภาษาอังกฤษได้เลย
ครั้งนี้
อะไรนะคะ
อยากจะ
ขอบคุณใคร thank you
หนูขอบคุณพ่อแม่ พ่อแม่กับคุณตามากๆเลยที่ให้หนูมีโอกาสแบบนี้ค่ะ
ได้แล้ว
อันนี้คือครั้งแรก
เลียวเลียวจริงเนี่ย
ไม่ค่ะแต่ว่า อันนี้คือเวทีแรก
ค่ะ ที่ใหญ่ขนาด
เวทีใหญ่
ที่ใหญ่ขนาดนี้
พอเราได้มาประกวดจริงๆแล้วลูกมันเป็นยังไง มันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องสนุกแบบนี้หรือมันจะต้องยังไง
ไม่ค่ะมันมีหลายอารมณ์มันตื่นเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเดี๋ยวก็หิว
ตอนนี้หิวไหมตอนนี้หิวไหมลูก
ตอนนี้หิวไหมลูก
หิวข้าวไหมหิวข้าว
แต่หนูมงแล้วนะแต่หนูมงแล้วนะลูก
เดี๋ยวหนูค่อยกินนะลูก
พร้อมไหมที่จะแบบว่าไปภารกิจต่อไป
พร้อมค่ะ
เออพร้อมมากแค่ไหน
ใช่พร้อมมากไหมลูกเป็นตัวแทนประเทศไทย
10 เต็ม 10ต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หนูว่าจะไปฝึกเดินอีกให้มันเป๊ะค่ะ
เออ
ที่สุดถูกต้องลูก
อ่ะคนต่อไปรุ่นใหญ่บ้างแนะนำตัวเลย
รุ่นโตน้ำตัวเลย
หนูชื่อเด็กหญิงทิติภาสิริกุล ชื่อเล่นชื่อน้ำมนต์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนร่วมฤดี International School ค่ะ
กับการเป็น Mini Proud รุ่นใหญ่เป็นไงบ้างครับ
หนูรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเวทีที่ใหญ่มากๆที่หนูเคยประกวดมาค่ะ แล้วก็หนูไม่ได้หวังเลยว่าจะแบบได้มงเนี้ยค่ะแต่ว่ามันได้ก็ตื่นเต้นนะคะ
อะไรทำให้หนูเดินก้าวเข้ามาประกวด Mini Proud Thailand
คุณครูที่สอนหนูเขาก็อยากให้หนูร้องค่ะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็แค่อยากมาหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดบนเวทีนี้ครับ
น่าจะเป็นหนูตื่นเต้นเองมากกว่าค่ะ คนดูเยอะแล้วหนูก็ประหม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแค่ไหนกับการไปประกวด Mini Proud International
ก็หนูก็พร้อมมากค่ะ หนูจะพยายามให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ
เราเดี๋ยวเราต้องมีการวางแผนว่าแบบเราจะอะไรไปนำเสนอ เพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีเพื่อนต่างชาติมาแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
ทำการบ้านยังไง
เออทำการบ้านยังไงไหม
หนูจะฝึกซ้อมหนักๆแบบพยายามทำให้เต็มที่ซ้อมบ่อยๆ ซ้อมทำให้เป๊ะ แล้วก็ จะพยายามให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆค่ะ พี่ๆน้องๆที่ติดตามเชียร์ของหนูทั้งคู่เลย อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง อ่ะตัวเล็กก่อนเลย
เอ้ยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เพราะหนูจะทำเป็นเต็มที่เลยค่ะ
อ่ะน้ำมนต์อ่ะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณพ่อแม่คุณครูหนูคุณครูออฟฟี่คุณครูตั้มแล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะที่มาให้กำลังใจหนู แล้วก็ อย่าลืม เชียร์หนูต่อที่เวที Mini Proud International ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณตั้มสุดท้ายฝากถึงโครงการต่อไปสำหรับของพวกเรา
โครงการต่อไปเรามี 2 โครงการนะครับเนาะโครงการแรกก็คือ Mini Proud International ที่อย่างน้องๆบอกไปกัน จะจัดช่วงมีนาครับผม มีนาเป็นตัวแทนแต่ละประเทศ แต่ละประเทศมีประเทศไทยที่คือไทยอินโด ลาวของที่ออฟฟี่บอกแล้วก็นี่คือโปรเจกต์แรกอยากให้ติดตามเชียร์น้องๆสองคนด้วยครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนเราจะทำอะไรกันบ้าง ส่วนโครงการที่ 2 เราก็จะเปิด Mini Proud Thailand ซีซั่นต่อไปเลยครับ
Road to
รับสมัคร ND MD ที่สนใจเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
ใช่
ทั่วประเทศ 77 จังหวัดมี 2 รุ่นครับ รุ่นเล็กกับรุ่นโต รุ่นเล็กอายุเท่าไหร่ครับวอฟฟี่
รุ่นเล็กอายุตั้งแต่
ถึง
4 ถึง 9 ปีนะครับ รุ่นโตจะเป็น 10 ถึง 15 ครับ
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ใครอยากมาร่วมเป็นเวทีเด็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เรากล้าเคลมนะว่าเรายิ่งใหญ่ที่สุดเราก็ทำเพื่อเด็กจริงๆ เรามีทั้งชุดประจำชาติ preliminary
Preliminary แล้วก็
final
final
มาร่วมสนุกกับเราได้ครับ มาร่วมหาประสบการณ์แล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์ให้เด็กครับผม